เพื่อเป็นสิริมงคลนะครับแสงไฟโชติช่วงให้กับพี่ไพบูลย์นะครับ เดี๋ยวตั้งนะโม สามจบพร้อมกันนะครับนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ สีสี สวัสดีชมชื่นฟ้าห้องขึ้นคืนเอาใช่เสียงดังไกลอยู่บ่ขาดมหาสังฆาตเปลี่ยนราศีเป็นฤดูกาลแถมทายพระสุริยะอาทิตย์ย้ายเข้าสู่ราศี มันดีคืออาบันตะเสริฐฝูงเขาทั้งหลายทั้งตาและยายพ่อแม่ทั้งเก่าแก่และมิตรสหายทั้งเจ้านาย คุณครูลูกน้องหลายพำพร้อมมานางอ้อมล้อมสู่ผ้าขวัญบางพองพันหมากบุรีบางพองเขาจี้ปูปลาอาหารบางพองตกแต่งผ่านบายสีบางพองตกแต่งดีต้อนรับแขกบางพองแจกข้าวสารปลาอาหารบางพองเตรียมของขวัญไว้มอบบางพองความพิธีการเอิญห้องเพลงบางพองเตรียมบรรเลงขับกลอมบางพองพร้อมเพลินพร้อมอวยพรบางพองเป็นสิทธิกรเสียงรอล้วนแล้วมีใจจิตจอพิธีบายศรีสู่ขวัญให้ท่านคุณครูไพบูลย์ สนเท่ห์ผู้ที่จะเกษียณอายุราชการในปีนี้พร้อมครอบครัวจงดูดีเฮื่องหุงยศพุ่งลำเลิศเงินเขาแก่เกิดอนันตังอธิปตายั่งองอาจบ่คาดแคล้ว คำดีสมบัติมีลังเขาให้เจ้ามีอายุยืนนาวบ่หน่อยทำร้อยปีเก่าแก่ปสิทธิโตเชโตปสิทธิโจมังคโลมหาชัยโยขออัญเชิญสิริมงคลามาห่มเต้ามาห่มเจ้าตลอดกาลมาเยอะขวัญเอ้ยมาเด้อขวัญเอ้ยครับก็ขอให้พี่ไพบูลย์นะครับครูไพบูลย์จงมีแต่ความสุขความเจริญนะครับช่วงนี้ก็ขอผูกข้อไม้ข้อมือให้กับเป็นกำลังใจให้กับคุณครูไพบูลย์ครับ
เชิญครับเชิญ
เชิญครับ หัวหน้าคณะอิสระผู้เยี่ยมขวัญ สุขภาพแข็งแรงตลอดไปนะครับ นู่นแหละ80 90 100 ปีนู่นแหละพี่ นะ
เดี๋ยวค่อยแจกก็ได้
ครับ
เดี๋ยวไปนั่งก่อนค่อยเอาให้
เป็นขวัญและกำลังใจให้กับคุณพี่ไพบูลย์นะครับ ท่านเป็นนักเรียน ท่านเป็นศิษย์เก่าโรงเรียนกำแพง นะครับนะ ท่านจบปีการศึกษา ตั้งแต่มสมัยนั้นเป็นมศ5นะครับผมรู้ประวัติเพราะท่านเป็นรุ่นพี่ผม1 ปี นะครับคุณครูไพบูลย์นะครับ ในรุ่นนั้นสอบเข้ามหาวิทยาลัยขอนแก่นได้4 คนนะหนึ่งในนั้นคือคุณครูไพบูลย์ สนเท่ห์